สวัสดีน้องลิซ่านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องลิซ่า เชิญทักทายเหล่า Thai Blinks ได้เลยครับ
อ้าวสวัสดีค่ะพี่พี่บลิงไทยทุกๆคนไม่ได้เจอกันตั้งนาน คิดถึงไหมคะ อ๋อดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เจอวันนี้ค่ะ
อ่าฮะไม่ได้เจอกันตั้งนานนี่คือ 24 ชั่วโมงใช่ไหม <laughs> ไหน ใครไปดู Born Pink in Bangkok บ้างดูมือหน่อยแล้ว Look at that
No way.
Look at that แล้วคือ Born Pink ยังไม่หนำใจใช่ไหม <laughs> ไม่พอใช่ไหม นี่แหละครับ แบรนด์ยาสีฟันอันดับหนึ่งในหลายประเทศอย่าง Dentiste เลยจัดให้มาเจอกับน้องลิซ่าวันนี้แบบเต็มๆแบบจุใจกันเลยทีเดียว โอ้บอกเลยว่าแบมไปดูมาเมื่อวันที่ 7 ครับ
จริงหรือเปล่าคะ
จริง
โอ้
เทบัก
대박
เทบัก
와 진짜
เออฉินจ้า
เมื่อวันก่อน
เอาเหรอ
ใช
ช่อบไหม
ชอบมากชอบมากค่ะชอบมาก
ชอบมาอ๋อ ก็เป็นของโปรดอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะเป็นของโปรดด้วย
แต่ว่าลูกชิ้นทอด
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อกลับมาครั้งนี้ยังไม่ได้กินเลยเหรอ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
เอาแล
ใช้
ว
่
งั้น
ต้องแล้ว
ต้องหาหน่อย
ต้องแล้ว
ต้องหาทานหน่อยเพราะว่าทราบมาว่าเป็นของโปรดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
<laughs> ลูกชิ้นทอดนะอ่ะตอบได้ไวอยู่แล้วนะครับข้อนี้อย่างที่เราทราบกันนะ โอ้ตอนนี้น้องลิซ่าบอกนี่คือขายดิบขายดี เทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียว
โอ้ย
<laughs> อ้าวข้อที่สองครับ ไปดูกันต่อ เวลาว่างอยากทำอะไรมากกว่ากัน ระหว่าง A เล่นตามเทรนด์ไถโซเชียลมีเดียครับ หรือว่า B ทำอาหารกินกับเพื่อนๆ
โห เลือกยากจังเลยอ่ะ ทำอาหารกินกับเพื่อนๆแล้วกันค่ะ
ทำอาหารกินกับเพื่อนๆอ๋อ
ใช่ ใช่
ปกติทำอาหารใช่ไหมฮะ
ไม่ทำค่ะ ยืนอู้ <laughs> หนูเป็นพวกยืนอู้แล้วให้เพื่อนทำ
<laughs> โอ้ อ่า
ใช่เรามีหน้าที่ล้างแบบล้างของให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนะเวลาเข้าครัวคือต้องแบ่งต้องเป็นทีมเวิร์ก
ใช่ ใช่ค่ะใช่
คนทำก็จะไม่ต้องล้าง
ใช่ พอหนูล้างเสร็จหนูก็ยืนอู้เมื่อไหร่จะเสร็จหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
<laughs> ใช่ เป็นแนวนั้นมากกว่า
<laughs> โอ้ ชอบจริงๆน้องแมวอ้อนๆ
เฮ้ยหนูคือไม่คิดจะมีอีกตัวค่ะ
เอาเหรอ
แต่มีชื่อไว้แล้ว
อ้าว
งงงไหมคะ
ไม่ก็งงแล้ว
คือไม่คิดจะมีอีกตัวแต่หนูมีชื่อเตรียมไว้แล้ว
มีชื่อเตรียมไว้แล้วแต่
ใช่
ไม่มีอีกตัวแน่
แต่ไม่มีอีกตัวแน่ๆ
แต่ก็อาจจะไม่แน่ไง
ใช่ค่ะเออไม่มีค่ะ
ใช่ไหมครับ ตอนนี้ลีโอ
Leo Luca Lily Louis Lego Love
ลูกา ลุย เลโก้เลิฟ5แล้ว
หกป่ะคะ
6เอา6แล้วขอโทษครับ
ใช่หก
6แล้วนะฮะ
ค่ะ แล้วก็มีอีกชื่อไว้รอแล้วค่ะ แต่จะไม่มี
เหรอ
ใช่
Can I ask
Yes
and that is
Lemon เลมอน
โอ้ยน่ารัก
แต่ไม่เลี้ยงค่ะไม่น่ามีเพิ่ม
ใช่ไหมเอาเหรอ ไม่น่ามีเพิ่มเหรอ
แต่มีชื่อ
คอน มีโอเค
ใช่
อย่างน้อยเราก็ได้ชื่อเนาะตัวที่ 7 ที่แบบเนาะอยู่ใน imagination ของเรา
จะชื่อเลมอนค่ะ
น้องเลมอนเออเดี๋ยวแต่จริงๆ แล้วเมื่อกี้คำถามอ่ะ you haven't answered the question yet, actually.
Oh, sorry.
<laughs> Alright, let's
All right.
เอาขออนุญาตเอาคำถามกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ because we haven't answered that question actually.
เออ
<laughs> สัตว์เลี้ยงตัวต่อไปของลิซ่าน่าจะเป็น
น่าจะเป็นแมวค่ะ
นี่
ใช่
อันนี้